สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับช่องสุดใจพากินพาเลาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่งยายเพิ่นใส่ตุ้ม ตุ้มหยังยาย
ตุ้มกุ้ง
ตุ้มกุ้ง อันนี้เอาหยังเฮ็ดอาหารมันยาย
น้ำปลาร้ากับอันเหยื่อปลาดุก
เออ นี่ดิพี่น้อง อาหารเพิ่น มาเบิ่งนำกันเด้อจ้า นี่ดิ แล้วก็เอาแบบซี่ละ วิธีเราใส่ วิธีเราใส่หัวอาหารใส่ตุ้ม
ดู ดู
นี่แล้วก็เอ็ดมีถุงน้อยๆในตุ้มพี่น้อง ก็ใส่แล้วก็ป้อนลงไป เพิ่นเอาหัวอาหารปลาดุกผสมกับ
ปลาแดก
ปลาแดกเพิ่นว่าพี่น้องดิ ต้องให้มีตอนปลาแดกปลาร้าพี่น้องใส่
จ้า
โอ้ คักเนาะ
นี่
ยกขึ้นไหวบ่แล้วเนี่ย เจ้าอะ
มาเบิ่งนำกันพี่น้อง
เอาตัวนี้คือบ่มีถุงอยู่ตัวนี้บัดนี้
ถุงขาดบ่
มันขาดตัวนี้บ่ใส่ มันขาดตัวนี้ ลืมเอาถุงใส่ เอาตัวหุ่น เอาตุ้มตัวอีวนอันนั้นหลานเพิ่นมาใส่
ตุ้มก็บ่อึดพี่น้องพุ่นน่ะ ของอีเละ
บ่อึดบ่ยากเนาะ อาหารการกินบ้านเพิ่นบ่ยากสักอย่างเด้อพี่น้องเอ้ย บ้านเฮาอึดยากเลย อีสานมันอีสานได้นะเด้อ อีสานเที่ยวเด้อเนี่ย
อีสานอุดมสมบูรณ์เด้ติ
อีสานอุดมสมบูรณ์
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย วิถีชีวิตชาวบ้าน หากินหายากจังซี่ล่ะ
นี่เขาบ่เอาออกถิ่มใส่ไว้แล้ว
เหยื่อเก่ามันบ่ ก็สิมีถุงน้อยๆนี่พี่น้องนี่ ถุงน้อยๆป้อนลงไปในตุ้ม
ใจหากินจังเนาะ
คนแม่ญิงผู้ชายอยู่นำกันล่ะเพื่อน ผู้หญิงกับผู้ชายอยู่ด้วยกันนี่แหละนี่ คนเดียวกัน
เฮ็ดกินได้เบิดล่ะ ยายนี่เราหาดูๆได้พี่น้อง หากินกับหมานยายอันนี้
ว่าก็บ่มีเด้อเนี่ย หญิงผู้ชายอยู่กันนี่เบิด
ผู้หญิงกับผู้ชายอยู่ด้วยกันนี่แหละ
ไปหาขวาให้อยู่พิโลกคนวะเนี่ย
ไปบ้านพี่น้องโลด บ้านเสี่ยวโลด พิษโลกเลย
มีให้ต้องการเลยเด้อพี่น้องเลยเนี่ย มันจังเลยเนี่ย ทำได้ทุกอย่างอะ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดผู้เดียวเบิด
เก่งขนาดที่
ทำคนเดียวหมดเลย
มื้อนี้ก็ไปตกปลามาแล้วนะมื้อนี้
ตกปลามาแล้วได้ 3 โล
ได้ 3 โลพอดีอยู่
จ้า
ก็กะไว้แล้ว ประมาณ 3 โลว่าแท้
ๆ 3 โลพอดีไปตึกเบ็ด
เอาอันนี้แหละตึกเบ็ด
กลางเว็นตึกเบ็ด ยามแลงใส่ตุ้มกุ้งพี่น้องเอ้ย โพดว่าดูยายอันนี้
นี่ค่ะ อีกวดเอ้ย เอามาอีกวด
เต้ามา เอาอีกกุ้ง
ตัวนี้ลืมเอาใส่
ไปใส่ตกปลา มาหาใส่เทื่อนึงนี่คุ้มจักมื้อเหีย ตัดเบ็ดอะ
สองมื้อเลย
ท่านผู้ชมก็มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย มาลุ้นใส่ตุ้มกุ้ง ลุ้นๆ สิหมานบ่พี่น้อง
หมานหมาน
ซุมื้อก็ใส่นี่เหรอ
ใส่นี่แหละ
ใส่ซุมื้อก็เบิดแต่เสียนะเนาะ หาใส่มื้ออื่นเลยวะ
บ่เบิดเลยเฮ้ย มันหลาย
นี่เอาตัวอย่างไปเฮ็ดบ้านก่อนนะ หากินเป็นบ่ฮู้ละ เดี๋ยวจะเคลียร์
ซื้อไปเฮ้ย ซื้อไป นี่เขาเอ็ดแล้วล่ะนี่ อันละ 35 บาทเนาะอ้วนเนาะ ที่ถามหาเนาะ
ซื้อได้ก็บ่ไปใส่ บ่ไปเอา
เด้
ใจบ่รัก ใจไม่ชอบ เฮ็ดบ่เป็นเนาะ ใจบ่ชอบอะ
ใจบ่เอา อ๋อ ก็บ่ได้
คลุกกับปลาร้าเลยเนี่ย
จ้า ใจไม่เอาก็ใส่ไม่ได้ละเพื่อน
บ่ได้หรอก ใจบ่ชอบ
ค่ะ บาดนี้ ไปใส่แล้วบาดนี้
พอแล้วหรือเนี่ย อย่างนี้
มันบ่
อันนี้มันบ่มีแนวลงเลย
บ่มีไส้มัน
บ่มีไส้ อันตัว
ไส้ ไส้เหยื่อหั่นนะ บ่มี
อ่ะ
เอ้ย ลุย โอ้ รักมันบ่นี่ยายนี่ นี่ มีรักมันเด้อนี่พี่น้องนี่
มันไป
ใส่จังซี่แหละ
จังได๋
นี่แหละ นี่ เสียบแล้วบัดนี้เสียบไว้ตามอัน
เสียบแต่อันเสียบจนเบิดเลย
เหลือ
โอ้ คันละลำละลำ เข้าใจให้เนาะ
นี่พี่น้องเอ้ย นี่ ส้ม ที่ทาใส่กุ้ง ตุ้มกุ้งแบบนี้ค่ะ
วิถีชาวบ้าน
จ้า
เดี๋ยวพี่แบกไปให้เด้อ
ค่ะ ตัวก็ไปเสียบแล้วเด้ ตัวเสียบเป็น
บ่แล้ว
แล้วสิ
จะว่าเสียบเนาะ เสียบบ่เป็นแล้ว
สาพุ้นนำบ่ ใส่สาพุ้นนำบ่ ลูกสานี่
สานี้ก็สานั่นแหละ
เพิ่นมาใส่นำสาบัวเพื่อนบ้านพี่น้องเอ้ย กุ้งหลายเพิ่นว่า กุ้งหลายเพิ่นเลยมาใส่
ตัวนี้เฮาไปตั้งรถไว้ น้ำเลิกบ่อ้วน
บ่
มันก็บ่ถึงเลย สันก็ได้ซักลักคือเก่าแหละ
ไป
เดี๋ยวเสีย
ลองดู
นี่แหละพี่น้อง เพิ่นสิมาใส่อยู่นี่แหละ เลาะนี่แหละ พูดดิ
ป่านี้ตัวนี้บ่มี
เลาะป่าบัวนี่แหละพี่น้อง
ได้อยู่ตัวนี้แหละ
โอ้ น่าจะหวานอยู่นะ ได้มันเนี่ย โอ้ ไหนชาตินี้ได้ความรู้หลายอย่างอยู่นะพี่น้องเอ้ย
<laughs> ดีกว่าบ่มาภาคอีสานได้น่ะ
มาเนาะ ได้ความรู้หลายอย่างจัง
พี่น้องพิษณุโลกมาดีกว่าบ่มา เพิ่นว่าภาคอีสานจ้ะพี่น้อง
บ่มา
มาเห็นหลายอย่างติ
มาเห็นหลายอย่าง
เอาลักสิ โอ้ ครบ บ่ครบ
ปลาก็บ่คือปลาบ้านเฮาเด้อ ปลากาอันตัวน้อยๆ
ตั้งเลาะฝั่งบ่ได้เหรอ
ปลากาว่าซั่น
ปลากา
ปลากา แซ่บจังเลยละปลากาก็ได้
แซ่บอันนี้
ลาบมื้อเช้านี่แซ่บแซ่บ
อ่ะ นี่ ไป
ไป
ตัวนี้ตั้งไว้เลย
ตามไปดู
ตามมาดู
ตามมาดู
ปากมันบ่ได้ปิดแม่นเหรอ
บ่แล้ว
เออ วิธีเพิ่นใส่ตุ้มกุ้งเนาะ
กุ้ง ตัวนี้ก็ตั้งเลยแหละ
นี่วิธีเพิ่นค่ะพี่น้องเด้ เพิ่นก็ตั้งเสียบไว้จังซั่นเลยพี่น้อง
ปลายังเลี้ยงจะได้หมีเนาะนะ ปลาช่อนปลา ตามไปดู
นี่แหละเสียบใส่กุ้ง
โอ้ ตัวเฮ็ดคันมันเนาะพี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดคันเด้อ ตัวนี้เพิ่น นี่ก็ใส่ลงไปจังซี่
ตัวนี้ใส่คัน เอา หลุดเลยอยู่
มัดมัด บัดกุ้งเข้าแล้วไปเบิดแล้วไปหลุดล่ะ
โอ้ย อ้วนเนี่ยบ่ได้อีหลีเนาะ ต้องมีเชือกอ้วน เอาเชือก
ตัวนี้เด้ มันยาวออกมาน่ะ
ไป
นั่นนะ นั่นล่ะเออ
เดี๋ยว มันบ่อยู่
เดี๋ยวหาจักให้ดู
เชือกอันที่เฮามัดน่ะมานะเฮ้ย ที่เฮามัดอันเกาะนั้นมานะ ลักมานะเฮ้ย
เอา ได้แล้วหรือ
ยังพี่
ยังเลยเฮ้ย ยังตัวหนึ่งนะ เออ
ระยะมันเพิ่นก็ใส่ประมาณ 3 เมตรเนาะ ห่างกันมาเรื่อยๆ 3 เมตรมาเรื่อยๆ จ้ะพี่น้อง
ไปทางคุณเพิ่นจังไปง่าย หรือไปได้บ่ ไปทาง
ได้นี่
มาซาบัวพุ่นนะ อามันละหลาย เพิ่นจะไปใส่เอามันว่า ก็สิมาสอนหยังนะ มันหลาย มันสิมีบ่ มันเว้า ใส่ตุ้มเอามันว่า
ใส่ตุ้มนี่แตกสวดๆ แม่นบ่
มาใส่เอาแม่ บ่ได้มีเวลาใส่ให้ได้ลูกเขยว่ะ
รอลุ้นจ้ะพี่น้อง รอลุ้นบัดยามมายาม มาสิแตกสวดๆ อยู่บ่เนาะพี่น้อง ขอบคุณเด้อค่ะที่เข้ามารับชมรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง
มาเที่ยว
สุดใจพากินพาเลาะด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ